มันเป็นเลข
สวัสดีพ่อลานค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ อันเดียวนี่เป็นเด็กนั่งเอาก็มีบ่ค่ะ
แม่นเลขไปนั่งเอามาถึกมาแล้วสามงวดแล้ว
เด็กนั่งเอาถือสามงวดแล้ว
สามงวดแล้วมันเพิ่นให้มาสามตัวแล้วมันมันมันสอบเขาสองตัว
ค่ะ
ถ้าว่าส้มส้มว่าเจ้าที่เพิ่นให้สามตัวแล้วขึ้นว่าบนมันซื้อแตะบนมันออกมันออกตารางบัด
โอ้บ่ซื้อบนล่าง
สอง สองงวดแล้วเด้สามงวดแล้วเด้แต่มันเฮ็ดอยู่นี่
อืมครับ
เออแต่ว่าซุ่มซื้อบ่สลาดซื้อๆเนี่ยเพิ่นว่าผู้ไปนั่งกันอย่าไปเอาเด้อเอาอย่าไปซื้อเด้อเทียมมันบ่ออกว่าซั่นเดี๋ยวสิซื้อเที่ยดอกว่าซั่นซื้อเที่ยว่าซื้อตั้งแต่บนบัด
ครับ <chuckles>
ว้ายออกมามันถึงหมดอยู่ตั้งถึงหมดมันเป็นล่าง มันบ่ได้เป็นบน
ครับ
เลยโอ้ย
ไปนั่งเอาอยู่ทางใดก็พ่อไกลบ่
นี่อยู่บ้านโคกสำราญเนี่ย
โอ้สำราญ
จักก็ออกน้องกาไปโคกสำราญเนี่ยทั้งนั้น
พ่อไปนั่งเอาเองเลย
ไปนั่งเองเด้
ไปนั่งอันเพิ่นเอิ้นประวัติประวัติเป็นจังไดหมองพ่อไปนั่งเนี่ย
มันเป็นพุ่มปูปูดำเพิ่นเที่ยวมาจากฝั่งลาว
ผู้ดำเที่ยวมาจากฝั่งลาว
อ่า อ่ามันมันเพิ่นสิมาเส้นนั่นล่ะที่แล้วมันไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
ไปเฮ็ดงานยามมื้อแลงกันยายก็เลยว่าเอาเลขบ่เฮาว่าซั่นพุ่มนี่ดีอยู่เด้ว่าซั่นเขาเลยเอาเก่าตัวแล้วให้เพิ่นแต่งขันหาให้เลยไปนั่งร่องเบิ่งมันก็มารถเป็น
อืมครับ
เป็น
เพื่อนไปเอาเลข
เป็นเป็นผู้ผาขาว
เป็นเป็นหน้าพ่อลานบ่ค่ะ
บ่หน้าหน้าดองนี่ละใกล้ๆมีเฮียหลังหนึ่งเฮาสิออกจากบ้านโคกสำบ้านสิไปดอนกอยมันอยู่ซ้ายมือ
อืม
เฮียหลังเดียวน่ะอยู่หั่น
เป็นโพ่นปวกบ่ค่ะ
มันเป็นโพนเป็นต้นสะเหลาใหญ่
อืม เขาเอิ้นไอ้
ปูบนเที่ยวอยู่เส้นนั่นล่ะท่าน
โพ่นปูดำ
มันปูดำ
งวดนี้พ่อไปเอาไปค่ะ
ว่ามันเพิ่นว่าวันพระมันแบบวันพระมันค่อยสิแม่นขี้คิ้วแน่ว่าซั่นก็เลยว่า
อืม
มันมื้ออื่นบอกวันพระซั่นเองว่าผมก็คือสิไปไว้บ่มันก็จังไอทั้งไข้คักแต่ซั่นดอก
อืมเอาคำนวณไปก่อนเนาะพ่อมื้อนี้สนะ
ตามที่จริง อืม
เดี๋ยวอันพ่อสิไปมื้อใด หลังวันพระบอกคัน <coughs> วันพระเลยบอกคันไปเอา
ไปเอาวันพระเลยช่วงทุ่มทุ่มกว่าๆพอได้ปูเพิ่นออกพอดี
ทุ่มกว่าๆมีโอกาสสิติดตามไปด้วยนี่
อืม เพิ่นเพิ่นนั่นนะมันเด็กหลายเพิ่นมาเพิ่นมาเที่ยวเพิ่นสิกลายไปก่อนเพิ่นบอกนะอันช่วงช่วงเพิ่นที่มาทุดงย่ำคืนนี่ให้เฮาไปลัดค้อนเพิ่นเลยลัดค้อนเฮาก็นั่งหาคันแปดคันหานั่งแล้วเพิ่นพอดีก็เรียกเพิ่นเข้ามารถเข้ามาก็
อืม อืมอืม
ว่ากันรถ
ค่ะบาดนี้มื้อนี้ก็สิคำนวณให้เบิ่งไปก่อน
เพิ่นก็ให้จักได้ล่ะ
มาสรุปเอาเลขนั่งนำงวดหน้า
เออผมโอ้ยบ่ผมบ่ได้จับโดนนะเด้ปากกาก็ได้มีแต่
เอาพ่อกำลังสิไปคำนวณให้เนาะค่ะ พี่น้อง ไปเอาสูตรตำรา
อืมงวดก่อนนี่
สามแปดเก้าป่ะครับ
วันที่สิบหกงวดฟากันไปพุ่นว่านี่มันออกน้ำก้นนี่
อืม ครับ
แมว
นี่ไงไม่เอา
<laughs>
แมวขี้อ่อนตัวนี้
คือบักเหี่ยมเด้อบักเหี่ยมทีเนี่ยนะ
อืม ผมว่ามัน
วันวันนี้คำนวณให้เลยเนาะพ่อเนาะ เรียนคำนวณนะคะ สำหรับพ่อลาน เลขคำนวณเพิ่นกาบ่หลายคู่พร้อมนะคะ แต่ว่าสิมาล่อเลขนั่งเอา สิไปนั่งวันพระประสันพี่น้องจะคอยมาตาม
เจ็ดแปดแปดเจ็ด
คุณพ่อเราสิมีเป็นเล่มเลยเด้
อืม เอาแค่นี้แหละว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่
เนี่ยแหละ
พ่อได้คำ
ผมบ่ได้เรียนหรอกผมคิดในใจผมละเลข
อืมคืออันคำนวณไว้แต่แรกแล้ว
ครับ เจ็ดกับแปดละบน
ยกได้บ่บ่ เออจงว่าเบิ่งมันเดี๋ยวบ่เห็น
เนาะวันที่มีแล้วบ่
นี่แล้วครับ
อันนี้บนหรือล่างคะ
อันนี้แถวทั้งนี้บน อืมอันนี้ผมจับคู่ให้แล้วเนี่ยแต่ว่าล่างนี่ยิ่งสองสี่สี่สองเลย
สองสี่สี่สองโอ้ตรงวันเกิดเบิกทรัพย์พอดีตัวนี้
ผมว่า
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อืมนี่อย่างละสองคู่
วิ่งเจ็ดกับแปดนะคะ โอ้ เบิ่งดูน้องเข้าไปเอา
ออกบ่ลูก
เด็กบางหันได้แปดเจ็ดบานล่าง
อืม
มาตรงคำนวณพอค่ะ
อืม เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเจ็ด
อืม ตรงกันคัก สิบ่มาซะบ่
แต่ยานแต่มันยานแต่ขายยานจะซื้อบ่ได้แล้วเนาะเลขตัวนี้
อืมครับ
ตัวใดเก้าเจ็ดนี่อันนะมั่งพ่อ
บ่นี่แหม ตัวนี้
ดังแฮงตัวใดสี่สอง
สองสี่สี่สองแหละผมว่า
โอ้ สิอ่านก็อ่านตัวนี้เห็นบ่ค่ะพ่อ
ครับแล้วพอเพิ่นล่างนี่เพราะว่าบนนี่ผมว่าเก้าเจ็ดนี่ เปอร์เซ็นต์หลาย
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 อันนี้เป็นสูตรคำนวณพ่อลานบนล่างนะคะย่างแต่เหล็กไปนั่งเอา
อืม นั่งตะเล็กไปนั่งเอา
นั่งเอานี่ปูดำบ่ค่ะ
ปูดำ ปูดำ
จะไปเอาวันพระ
มาจากลาวเพิ่นเที่ยว มาจากลาว
ปูเมืองลาว ปูมาแต่ลาว เพิ่นมาเข้าฝันบ่พ่อที่แรกคือจังหู
บ่ที่แรกพอไปเฮ็ดงานนี่ล่ะไปเฮ็ดงานนั่น
ค่ะ
ไปทางอันขั้นแดนเขาเจ้าสิมาวัดไอ้แทกโฉนด
อืมค่ะ
มีดเสีย
ค่ะ
มีดมีดมันเสีย หาใส่ก็บ่เห็นหาใส่กันก็บ่เห็น ผมเลยไปบอกปู่โอ้ยปู่ ลูกหลานมาเหตุการณ์ในงานมีดเสียบ่ได้เฮ็ดงานนี่เงินค้ำกับบ่ได้เพิ่นนี่กันบ่แล้วให้เพิ่นว่าซั่น แต่เสียงลูกเต้าเด้อให้ลูกเต้าเห็นเด้อ ผมเลยไปกินข้าวเที่ยงกลับขึ้นมามีดพ่นเจเด้ขึ้นมามองหาอยู่หั่นล่ะ
อืม
ผมก็เลยว่ามีกิ่งบ่แต่นั้นมาแรงก็เลยไปนั่งเบิ่งเลขลองเบิ่ง
ครับ
อ่าไม้ห้อย ขาวทะเลทะเลมาผ้าขาวๆ ทุ่มไปนั่งเบิ่งก็เลยถาม อันนั้นก็บอกเลย
ครับ
อืม
ห้อยสี่เก้าหนึ่งแหละงวดแรก
คือ
อืม ครับ
มันออกยังไงป่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งเนาะ
มันออกเก้าหนึ่งลาง
โอ้แม่นเถอะไป
อืม
มันว่าได้
งวดแรกก็ได้เลย
ซุ่มซื้อไปซื้อตะบนบ้าน
<laughs>
ซุ่มซื้อไปซื้อตะบนมันก็เลยออกลางนี่นะบ้านนี้มางวดงวดต่อมาอีกก็มาแบบเก่านั่นแหละ
เออ
ให้เก้าแปดหาซุ่มมันก็ซื้อตะแปดหาเก้าหาซื้อตะบนออกลางแปดหาบ้าน
<laughs> โอ้ มันก็แม่นปานนั่น
อืม
เออ
แล้ว
อืม
คือบ่ซื้อบนล่างน้ำเนี้ย
โอ้ยจากผู้ซื้อก็ได้กันนะ ว่าจะซื้อเด้อเอาล้านเป็นผู้ไปนั่งจะซื้อ
อ๋อ คนเอานี่ไม่ให้
อืม
เออบ่ให้ซื้อบ้านนี่
ซื้อเลย
อืม
มันก็
ครับ
ซื้อสินั่นให้ดอกว่าซั่นไว้มันก็บ่แม่นซั่นตัวออกมายามใดก็หลุยหลุยแต่ว่าถืออยู่คนซื้อบ่เป็น
คนถือกอยู่อันบ่ซื้อบนล่างเองนะ
แม่นคนซื้อบ่เป็นมันก็เลย
สวัสดีค่ะแม่
<coughs>
ได้อีหยังมา สอบไงแท้
มันผสมบักหอย
โอ
อื้ ม
มันมามาก็หกสองสี่ว่าซั่นคันผู้ตีเป็นเขาก็ได้ซื้อสองสี่กับสี่สี่
ค่ะ
อืม
อืม
คือเลขนั่งเอาแม่นบ่นี่ที่ที่แม่นๆเนี่ย
มันเป็นสองสี่เออเรียกนั่งเรา อืม
สามงวดติด
ค่ะ
ตามงวดติด เนาะ
เลขสูตรกับแม่นคือกัน
วันที่สี่นี่ก็วัด วันพระคือมื้ออื่นมาทานเนื้อว่า
อืม อืม
ร่างกายผมที่ไหวบ่ซั่นมันแห้งอีหลีเพิ่นมาแห้ง
ไปนั่งจังไดพ่ออันเพิ่นสิมาซื้อได้บ่ค่ะ
เออเขาก็นั่ง
เพิ่นมาสิงเฮาหรือว่าเพิ่น
เออนั่งนั่งสิงเขาเลย
อืม ครับ
ไม่บักเติมเติมหัวซักหัวพวมนั่นแหละ
สิงพ่อลานเลยน่ะ
เออ
โอ้
<coughs> จักจานดอกไม้จักอันไหนมันนึงมันเนืดอะ
อยากเห็น
คบกันได้ก็มานั่งต่อกันละบัด
โอ้
เห็นแล้วโอ้ยเมื่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแนวนี้ต้องเอาไปนั่งอัน
<coughs>
หมองเฮียนเฮียนใช่แล้วเห็นคนนั่งน่ะพี่น้อง
อืม ครับ
เอ้ยทำไมตะกี้ผมก็นั่งเอาเรื่อยแล้วเยี่ยมบ้าน
โอ้ยอีหลีบ่
น้องเป่าสักเก้ยังเรียบร้อยก็นั่งแล้วก็
จักคนนั่งแล้วบัดนี้
ว่าให้เพิ่น
อือ
บอกกันเพิ่นได้รู้เรื่องดอกคือปู่เพิ่นสิอึมเขามาโลด
อืม
เมื่อตึ๊บละบาดนี่
ครับ
ว่าเพิ่นได้ให้เอาแตะบอนเด็กมันเอาตาราง
เลขแม่นอยู่เด้แต่ว่าให้ซื้อบนล่างไว้เลยเนาะเลขไม่กี่คู่เนาะ
อืมเด็กก็บ่หลายคู่ไหม
เลขแม่นอยู่เด้ แต่อันนี้เป็นเลขสูตรบ่เกี่ยวกับเลขนั่งเนาะ
ครับบ่เรียกกับบ่เกี่ยวกับเลขนั่ง
เขาถือวัดบ้านได้บอกว่า
ไว้ เขาเจ้ามาน้ำกันมือกันไหล รถน้ำไม่ก็ถึงน้ำผมเลย
ค่ะโอ้รดน้ำกระเทือก
คน
<laughs> เดี๋ยวมารดน้ำเว้าเรื่องรดน้ำมาแล้ว ชุดนี้นะคะ สูตรคำนวณวิ่งเจ็ดกับแปดจับคู่บนล่างนะคะเก้าเจ็ดแปดเจ็ด
เออ
ล่างเน้นสองสี่สี่สองหางเดียวโคโลนะคะ กลับไปพร้อมนะคะ บนล่างกลับด้วยนะคะสำหรับพ่อลาน กลับมาล่อเลขนั่งเอาของพ่อลานเนาะคะสิเป็นตัวใด ชอบจังตามบ่มากระพานโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงนะคะ เมื่อนี้ก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อลานเป็นแนวทางให้เนาะจ้า